ค่ะก็จะมาเปิดเป็น Situation Love Oracle Deck นะคะ ก็มาดูสถานการณ์นะณตอนนี้นะคะ ก็อันนี้ไพ่จะสำรับได้ unconditional love นะก็คือรักไร้เงื่อนไขนะคะ เป็น รักตัวเองนะ แล้วก็ดึงดูดตัวเองนะคะ ก็มาดูนะคะแต่ละใบ ก็จะมีpicture นะคะ looking at picture missing you nostalgia make new memory นะคะนี่ก็คือยังดูรูปเก่าๆ ยังรู้สึกคิดถึงอยู่นะ แล้วก็อยากสร้างความทรงจำใหม่ๆนะคะ passion นะยังมี passion อยู่นะ insane chemistry spark นะ มีความ spark กันนะ แล้วก็มี แรงปรารถนาข้างในอยู่นะ ก็มีความหลงใหลนะ แล้วก็เป็น The Golden Mirror นะ เป็น narcissist นะ love bombing self absorb one side นะอันนี้ก็จะหมายถึงพวก narcissist เป็นพวกlove bombing กับ self absorb one side นะคะก็คือเขาจะชอบควบคุมบงการในความสัมพันธ์นะคะอาจจะช่วงแรกนะทำให้หลงก่อนนะคะหลังจากนั้นก็คือต้องตามใจเขาเขาจะชอบควบคุมบงการทุกอย่างตัวเองจะต้อง เป็นผู้นำอะไรอย่างนี้นะคือ ต้องอยู่ภายใต้ในความสัมพันธ์จะต้องอยู่ภายใต้เงื่อนไขเขาอะค่ะจะต้องตามเขาตลอดเราไม่สามารถ พูดได้ออกปากอะไรได้เลยเถียงไม่ได้เลยนะ จะเป็นแนวพวกจอมบงการนะคะ Girl with a snake นะคะ Charm or use enable boundary นะคะให้มีขอบเขตของตัวเองนะก็ เหมือนกับว่าอย่าเป็นลักษณะของงูพิษงูเห่านะก็คือให้มีกำแพง ของตัวเองเหมือนกันนะว่าส่วนไหนที่แบบควรจะดีหรือว่าร้ายนะคะแต่ว่าคนนี้เป็น soulmate ด้วยนะคะเป็นเนื้อคู่ด้วยนะเป็น soul connection partnership soul contract life partner นะนอกจากเป็น soulmate แล้วยัง เป็น twin flame ด้วยนะคู่ twin flame หยินหยาง balance นะก็Twin flame ก็จะ ไม่ง่ายนะค่อนข้างยากนิดนึงนะแต่เป็นหนึ่งในเนื้อคู่นะแต่ว่ามันไม่ได้ไปถึงWedding หรือ engagement นะคะแล้วก็มีแมสนะคะคือใส่หน้ากากไม่ได้แสดงความรู้สึกที่แท้จริงนะคะเล่นเกม Hide True Feeling นะpartying นะก็เป็น ช่วงเวลาที่ต้องอยู่กับเพื่อนนะคะไปมีความสุขเยียวยาอะไรก็ได้นะคะพอไปอยู่กับเพื่อนบ้านค่ะ partying ค่ะ time with friend having fun happily single นะคะ addiction นะ addiction คือการถูกล่ามโซ่ผูกติดยึดติดการแสดงความเป็นเจ้าของมากเกินไปนะคะ obsession and restraint possession and control emotional block นะคะคือทำให้มี emotion ความรู้สึกที่เหมือนกับว่า ยึดติดมากเกินไปนะหึงหวงอะไรพวกนี้ก็ได้นะแสดงความเป็นเจ้าของนะคือทั้งวันมีแต่คนนี้นะนึกแต่ถึงคนนี้นะก็คือยึดติดเสพติดมากเกินไปนะส่วนอันนี้นะก็ไพ่ใต้สำรับก็คือรักไร้เงื่อนไขนะคะให้รักตัวเองแล้วก็ ทั้ง soulmate ทั้ง twin flame นะคะแล้วก็มี passion นะแต่ว่าเป็นพวกบ้าอำนาจนะชอบควบคุมนะอันนี้ก็ถ้าอยู่ด้วยอาจจะอึดอัดนะแล้วยิ่งแสดงความเป็นเจ้าของล่ามโซ่ด้วยนะ ก็เป็นรักไร้เงื่อนไขก็ไม่ง่ายนะถ้าเป็น twin flame ด้วยนะแต่ว่าค่อนข้างจะ แยกกันยากค่ะ ถ้าเป็น twin flame ด้วยนะแล้วยังมีโซ่มาล่ามอีก addiction นะคะแต่ว่าเป็นรักไร้เงื่อนไขนะก็จากหน้าไพ่รวมๆเป็นประมาณนี้ค่ะ